สวัสดีครับ GI Show Host วันนี้เรามีนวัตกรรมที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคุณได้ครับกับนี่เลยครับ เครื่องดูดฝุ่นอุตสาหกรรมรุ่น VC_GI-01 ครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเครื่องดูดฝุ่นอุตสาหกรรมแบบนี้นะครับแตกต่างจากเครื่องดูดฝุ่นทั่วไปยังไงบ้าง เครื่องดูดฝุ่นอุตสาหกรรมรุ่น VC_GI-01 นะครับ ต่างจากเครื่องดูดฝุ่นทั่วไปตรงพลังแรงดูดที่มากถึง หมื่นเจ็ดพัน พี เอ เรียกได้ว่ามากกว่าเครื่องดูดฝุ่นทั่วไปที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แต่หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าพลังแรงดูดเยอะขนาดนี้เนี่ยจะส่งเสียงรบกวนหรือเปล่า จุดนี้นะครับเราได้แก้ไขด้วยนี่เลยครับ หัวลดเสียงครับที่ช่วยกรองเสียงให้ไม่เกิน แปดสิบ เดซิเบล ตามค่าระดับมาตรฐานครับ พร้อมกันด้วยความพิเศษนะครับกับถังความจุขนาด สิบสอง ลิตรเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าถังใหญ่จุได้เยอะครับ ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ทรี in วัน ทั้งเป่าทั้งดูดแห้งดูดเปียกนะครับ เรียกได้ว่าดูดได้อย่างสะอาดหมดจดครับ แม้กระทั่งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ดูดได้เรียบไม่เหลือเลยครับ ตัวถังแล้วก็ตัวล็อกนะครับทำจากสแตนเลส เอส เอส สี่สามศูนย์ ครับ โดยเฉพาะตัวล็อกนี้นะครับ อัปเกรดมาจากพลาสติกครับ มาเป็นสแตนเลสครับ ทนทานต่อการใช้งานครับ ปลอดภัยไม่เป็นตัวนำไฟฟ้านะครับ แม้กระทั่งเวลาเราดูดของเหลวก็ตามนะครับ ส่วนที่เป็นล้อเลื่อนเนี่ยครับ เป็นล้อเลื่อนสี่ล้อเคลื่อนย้ายได้อย่างสะดวกนะครับ การพกพาก็มีหูหิ้วครับ พกพาได้อย่างสบายครับ เรียกได้ว่าคุณจะพกพาไป ออฟฟิศหรือว่าจะไว้ที่บ้าน หรือว่าจะไปอู่ซ่อมรถคาร์แคร์ก็สามารถพกพาได้อย่างสะดวกทุกที่เลยครับสำหรับตัวสายไฟนะครับ ขนาดความยาว ห้า เมตรครับ พร้อมกันด้วยหัวปลั๊กนะครับ เป็นประเภท VDE แบบหุ้มหนานะครับ ป้องกันน้ำได้ดีครับ ในส่วนของแผ่นกรอง HEPA filter นะครับ ก็สามารถล้างทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายครับ สามารถกรองฝุ่นได้ดีด้วยนะครับสำหรับตัวเครื่องดูดฝุ่นแล้วนะครับ ก็ยังมีมาพร้อมกับหัวแปรงขนาดใหญ่หนึ่งหัวนี่นะครับ หัวแปรงนี้นะครับก็สามารถปรับโหมดได้ทั้งดูดนะครับ แล้วก็ถูด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นหัวแปรงแบบ ทู in วัน นะครับ มีทั้งที่เป็นหัวแปรงแบบปัดนะครับ แล้วก็ตัวดูดได้ พร้อมกับตัวหัวลดเสียงอีกจำนวนหนึ่งหัวด้วยนะครับ ประสิทธิภาพสูงระดับพรีเมียมขนาดนี้พกพาไปไหนมาไหนก็สะดวก แบบนี้ต้องมีติดไว้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ GI Show Host ต้องลาไปแล้วครับ GI มั่นใจใส่ใจคุณ สวัสดีครับ